ป้าเขียว
ได้ขนมอีกแล้วแต่มื้อนี้
เออ
งานวันเด็ก
โอ้แจกขนมอีกแล้วแต่
งานวันเด็กอีกแล้ว
อาฟังวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะ เอาของมาฝากนะแจกยังไงอ่ะฟังนะ เดี๋ยวหยิบเป็นขนมหนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่งนะก่อนหนึ่งรอบนะ
เปลี่ยนมุม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแจกอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำหนึ่งเนาะ
ฮ่าฮ่า บอเริ่มเศร้าเสียงเริ่มกลับขึ้นมาแล้ว
ไม่ต้องชุลมุนนะใจเย็นๆค่อยๆหยิบเอออยากกินขนมอื่นก็หยิบขนมอื่นนะเอาแบบอย่าใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ได้ทุกคนได้ทุกคน นะขอบพระคุณมาก ๆ นะครับ ที่เอ็นดูน้องๆนะครับนะ
ขนมจากไซเน่
เออ ห้องชุดห้าคนอ่าโอเคหยิบน้ำห้าขวด
น้องมานาเพิ่นดีใจหลายพี่น้องว่างานวันเด็กอีกแล้วเพิ่นว่า
ไม่ได้นะลูก ห้องชุดเอ่อห้าขวดแล้วก็น้ำขนมเอ่อห้าชุดห้องชุดหลายคนเผื่อห้องชุดฝั่งโน้นด้วยนะอาแกะขนมช่วยหน่อยนะฮะ
พอจะถ่ายจากนาทีนึงจากสองสามนาทีก็ลงไปเลย
ไม่ต้องรีบนะ ช้าๆได้ไม่มีเวลาพักดู
ตัดแล้วก็ลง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 ตลอดไม่ต้องไปถ่ายฮอตแปร
อ่าโอเคหนูต้องน้องหน่อย
แต่มันทำแบบนี้
พี่โยพี่ขอโทษพี่ก่อนนะครับ
เฮ้โอ้
นะ
มักบักสิ
อิหยัง
มีนสมือได้แม
คิวแจกขน่ม
มือเป็นอย่างมือ
ขนมครับ
ฮะ
แจกเป็นอย่าง
ค่อยๆหยิบนะ
เบิ่งก็แจกขนมอีก
นะ
แต่ว่าจะเป็นขนมแบบห่อใหญ่ไส้แบบห่อละยี่สิบ
ค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
วันนี้ห่อละห้าบาท
พิซซ่าอยากกินอยู่
ไม่เป็นไรหรอกเล่นนี้หน่อยต่อพรุ่งนี้ได้ค่อยซื้อใหม่
เนี่ยอะไร
เบียร์เอ่อกินแล้วก็เก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะครับใส่ขยะให้เรียบร้อยเนาะ
ต่อไปคิวใคร
ไม่ซ้ำนะ
คิว
คิวอะไร คิวเอาขนมเหรอ
คิวคิวเพลง เต้น
คิวเพลง
เต้นไหน
เซซี
สองแถวนะครับกลับมาสองแถวได้เลยกลับมาสองแถว
มีบอก
ก่อนนอกในแน่นบ่แม่นเตะเพลงพี่สูบ่นเตะ
เอาเราบอกได้เหรอ
happy happy
บอกได้เหรอ
เอามันก็เป็นเพลง
happy happy
ประจำตัวของนางไงอ้ายหลุดปาก
ว้าวว่าแล้วต้องรู้
เขีย
เฮ้
โอ้ย
พ่อมาขาวดีแท้
โอ้ยเขาคนขาวเนาะ
เออ
นี่คือบอกกล่องละมาทาย เดี๋ยวเอากล่องอันนี้
บอกตอนนี้มันเห็นมันเห็นคักปวดเนี่ยบอกเอากล่องซัมซุงมาถ่ายไม่เอาแต่เอาของของซัมซุงมาถ่ายเท่านั้นมันจังสวย
มันก็ได้อยู่นะ
มานี่ มานี่ ขอบคุณ FC
ขอบคุณแม่ๆนะคะที่
เออ
ที่
น้ำจิตน้ำใจ
น้ำจิ้มน้ำใจ
เออ
เออนั่นสินั่นใจ
แล้ว น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำใจยังคือน้ำจิ้ม
โอ้ยลูกตะคาวบุเป็น
น้ำจิตน้ำใจ
เออน้ำจิ้มน้ำใจ
เออ น้ำจิ้มไม่ได้นะ
บริเอาน้ำจิ้มลูกใส่มากินดู
ฮะ
ในใส่น้ำจิ้มเอามาเบิ่งกันดู
ต้องให้คุณแม่นะมาขอบคุณ
โอ้ยน้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มอันลาดลูกตีนอันฮกเทถิ่มใส่ตู้แล้ว
เออ
โอ้ยหลายกล่องเท่
เป็นอย่าง
มันก็เหลื่อมตาอยู่เด้พี่
เหลี่ยมตาก็ต้องทนเนาะเพื่อความสวย
เออเพื่อความปังเนาะ
เออคันว่าเปิดคันว่าเปิดกับว่าสวยเพราะหน้าก็สิเท่าเนี่ยก็ต้องเปิด
เอา
อาเจียบ้าบ้าภาษาคลิปเนี่ยบอก
ไฟดี
โอ้ยเขาจะเอาเสียงก้อนโมพุ่น
เจ้
อีว่าก็ทายไว้
เขาจะดักก้อนโมแล้ว
ไว้แท้
ฝากกันด้วยพี่น้องฝากไปกดติดตาม
ตั้งแต่ แมนครับฝากในเด้อ
เจ๊วาวาด้วยพี่น้องช่องวาวาลำเพลิน Official
วาวาลำเพลินออฟฟิศ
มันสิหายากในจังหน่อยพี่น้องเพราะว่าช่องช่องเปิดใหม่
อีก แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องมานะลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
แม่ที่มีช่องแล้ว
เปิดเมื่อใด เปิดเมื่อใดแม่
อันนี้ฝันซื่อๆ
หยอกหยอก
เศร้าไหมบอก
เดี๋ยวอีกรอบหน้าจะแจก
ว่าแล้วบอกว่าเฮ็ดช่องน้ำเขาอยู่บอก
ยามใดบุ
ได้
แม่จอน
มา โทรศัพท์หนูวันนี้โทรศัพท์มันพัง
แม่จอน
โอเค
มาฝากช่องแม่ซ้ำกล้องหลายๆนี่
เดี๋ยวโทรศัพท์
เดี๋ยว
ให้สิเปิดกล่องมันบอก
เอาฝาก
เดี๋ยว
ฝากช่องน้ำเนพี่น้อง
จะลง
นะอย่าเพิ่งตูด
ช่องซันนี่ลำเพลิน Official นะคะพี่น้องค่ะผู้ติดตามก็ผู้ติดตามน้อยหน่อยพี่น้องเรีย
มามา
ถามหน่อยหน่อย
ตูนหนูแน่ถึงจะเป็นแดนเซอร์ แต่ก็มีอ่าความเคลื่อนไหวภายในวงเหมือนกันนะพี่น้องเนาะ
โอเค ฝากพี่น้องไปติดตามแม่เราแน่
ฝาก
เอาฝากเนี่ย
ฝากช่องหนูน้ำด้วยนะคะ
ฝากชื่อเนี่ย
ฝากช่องวาวาด้วยนะคะ วาวาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ใครยังไม่ได้ลูก
แล้วพ่อเอาไปเสียไม่ได้พี่น้องเด้อฝากติดตามเลยเด้อพี่น้อง
แจกแล้วนะ เนาะ
พอถึก
เดี๋ยว ไม่เข้าเอเดี๋ยวซื้อ
ขนมตักตาจะโดนแล้วเนาะหนู
ถ่ายตัวเองแล้วหนึ่ง
น้องก็มามา
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
อย่างละบ้านค่ะ
เออเอา
อ่าอย่างละหนึ่งก่อนนะ อย่างละหนึ่ง
แต่เพิ่งสมัครเมื่อเช้า
เออ อย่างละหนึ่งชิ้น
โอ้ยอ่านไปได้อย่าง
คน
นะอ่าหมดทุกคนหรือยังให้เวลาพักห้านาทีนะคะ
มาก
พอดีค่ะครบแปดนาทีพอดีอีหลงแกงกูหรอ
ห้านาทีเท่านั้น ใครที่ยังไม่ได้อย่าเดินหนีนะ
เอาก่อน
เบาๆอย่าโกหกตัวเองนะอย่าโกหกตัวเองต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะใครยังไม่ได้
อันนี้เอาไว้ใจอีกรอบหนึ่งเนาะ
อุ้ยมโนรา
บอกยังผู้จัดการเนี่ย
ปาบอกอย่าง
อะไรไม่ได้เหรอลูก
อาการ
มึงก็มาบอกกูโหลด
ถ่ายคลิปผมแน่
อ๋ออ๋อ
จากอะไรคลิป
เออ
ถ่ายคลิปผมแน่
แน่
เอาใช่ไหมนะ ที่จะเอาแต่ก็ออก
บอกผู้จัดการถ่ายคลิปผมเนี่ย
นะ แต่ก็จับเอามาทยอยหยิบเอง
นั่นอย่าง บอกคุณมาดาบอกผู้จัดการถ่ายคลิปผมเนี่ย
ให้ให้ผมไปกับไป
ประทานจะเทือบอก
ให้ผมไปกับไปละ
เออ
วายล่ะ
เออ
เออว่าทายคือผมแน่
อ่ะ
ถ่ายคลิปผมเนี่ย
อ่ะ ฟาดเพิ่นดังแล้วเพิ่นเชิดเนาะ
เออผู้จัดการ
เออ
มันเสิร์ฟเออเออเออ
ที่แม่วายสบาย
เออบ่ได้เชิดดิทำใจสิไปท้อนแถว
คุณนี่ไปถอนแถวมา
บอว่าแมน
เออ
อื่น
กลับจากโทรศัพท์มาไทย
มาปะนี่เราไปเอาโทรศัพท์ก่อน
สวนฉันดีมือนี่สวนฉันไปถอนแก้วเฉพาะไปน้ำฝนตกไม่ได้พาปั่นจักรยานไปได้ล่ะบ้านฉันนะ
อืม เออ
จะไม่ได้พาปั่นจักรยานไปได้ล่ะว่าแต่เนาะ
เพลงยังวันนี้
เขาจีรันเพลงก่อนบ่ได้พักเพื่อค่ะ
แจกแล้วนะคะยังพันเหมือนนะคะเนี่ย
อันนี้อันนี้
เอาเอาอีกรอบสอง
อันนี้ก็น่าจะเป็น
จอบทำรอบสองป่ะเนี่ย
บอกเพิ่นจะเอาหลอดสองอยู่เพิ่นจะแจกอยู่หรอก
รอบสองหลังจากเลิก
เปลี่ยนได้
เออ
เอาหันกล้องเขาฮะ
พี่นาว
เอา
นี่ครับน้องเอสพยาอินซีแดนเซอร์ผมนะ
แม่เขาแม่เขาเจ้าเขาว่าพญาอินทรีแต่ว่าพญาแห้งล่ะมึงหนาวนะพญาแห้งแดนเซอร์
โอ้ยแม่แม่
เออ
มันเหลื่อมตาอยู่ดิแม่
ไป มา มาวันแรกก็มาวันนี้คนละแบบกันเลย
งั้น
คนละแบบเลย
มื้อนี้เพิ่นว่าแม่หนูไปตัดผมมันร้านอยู่หน้าปากซอยนั่นมา คือมาถามกูก่อนคอยว่าคอยก็ไปทาตัดคือกันรอบนั้น ไปนั่งปุ๊บมันมีคนตัดก่อนไง ก็เลยมักนั้นย่างออกมาจากร้านปุ๊บคอยบิดมอไซค์หนีเลย
เอา
ก็บ่ตัด
ตัดสันกับอีบีดเคยเจอแล้วค่ะ
เออ มันบ่สวยแฮง
เอา
ไม่ได้สวยมันตัดฉันก็จะผมบ๊อบนี่ไหม
เอา นี่เด้นี่
อืม
นี่ไปตัด
นั่นแหละ
ใช่โอ๊ยคือคือเดี๋ยวคือดังคือดัง
เอา
แม่นมันดัง
อุ้ยมันดังตะลุตนนะสู
ได้อยู่
โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลำลาพี่น้องไว้ซ้ำเป็นสกอนพอกันคลิปหน้านะครับ
หกสิบ.